แทงด้วยกาว
โอ้โหงี้ถ้าเวล 7ถ้าเวล7พี่พอกเชื่อคนดูขอได้ปะ
ไม่มันสติผม
<laughs> กอดอ่ะ 1% เกมระเบิดเลย
ไม่พี่ ได้
ไอ้เน็กจะกดยอมไปเน็ก
กากเหี้ยเกมกากเกมกาก
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop กว่าจะได้เล่น 3-4 เกมพอได้เล่น
กดยอมใส่
<laughs> โคตรแซดเลย เรื่องเล่าแซดนี้คิดถึงโหมดฟอร์จูนเลยที่เริ่มต้นแย่งปูกันโกงอะ
ได้ตังค์ได้สมบัติอะได้ของแบบแข่งมันชนะต้นเกม
อีคอนจะไม่รู้จะอีคอนยังไงละตานี้พี่ๆเขาไม่มาวันนี้
ไม่ ผมไปเลเซอร์หน้าโง่แล้วพี่ได้มันเยอะเกิน
ตานี้พี่ๆเขาไม่มาแต่พี่ได้อินฟิอยู่เฮียมากประตู
เหมือนอันที่แล้วเลยอะ
เนี่ย
ใช่เหมือนตาที่แล้วเลย
ริมกับขวา อู้ ทูทูว่าทูทูมันขึ้นง่ายๆ ทูทูให้มา2ตัวใช่ไหมครับผมต้องลงอันนี้ไปก่อนแล้วก็รวมล่างปั๊บ เดี๋ยว มึงให้เคียวกูมาทำไมเนี่ยไอหลีซินเนี่ย
เรื่องอะไรมา เคียวพี่ห้าตัวแล้ว
เก่งอยู่ เพื่อ ตอบพี่ซึ่งให้ชื่นใจสิ
นะดีแล้วพี่ มันต้องการให้พี่ในนั้นกล่าวไง
ไม่มีไงนะกาว
พี่ก็ต้องโลพี่ขายเหรอ
22 บาทไม่พอผมอยาก12 บาทแบบขึ้นเวลไปเลย ผมว่าผมทำแบบนี้ปะขึ้นเวล2ทีเธอหน้าเวล5ลงป๊อปปี้ไม่ลองปูกับแก๊งสาวน้อยหรอพี่ ก็เหมือนคนเมื่อกี้ไงที่เขาเล่นสตาร์เขาอยากเล่นปูนั่นแหละสตาร์การ์เด้นความยากคือคุณขึ้น9ไม่ได้ มันขึ้น9ไม่ได้เว้ยคอมสตาร์การ์เด้นมันกากคุณจะต้องเลเวล8เจอสตาร์การ์เดียน2ตัวนั้นให้ได้ถ้าคุณทำได้คุณก็ทำซึ่งผมทำไม่ได้ผมมันเพียงแค่คนธรรมดามาบอกกูตึงมากกูจะชนะรัวๆถ้าคุณทำได้มันก็คือ reward ของคุณแบบคุณเวล8แล้วคุณได้ star 8แบบธรรมชาติอะ
เออเวล8จะหาซินด้า
ไม่มันยากเล่น star ให้เลือดเหลือเยอะๆเขามันกากไอ้เหี้ย
เออก็จริง ตัวละครมันกระจอกอ่ะ
เมื่อกี้ก็มี star 8นะที่แต่มันเนล่า3มันเนล่า3ไอ้นี่3ด้วยมั้งมอร์กาน่า อินฟินิตดีเฟนเดอร์ฮาร์ด ปิ้วเนี่ยทำไมผมไม่ขายทุมแล้วได้แบบคนนี้
ดาว
เฮ้ยเน็กอันเดอร์กาว3 4 ครึ่งห้องครึ่งห้อง
แล้วก็สามคน สี่คนห้าคนพี่
5 คน
<laughs> โอเค พี่ตอนนี้เพราะว่าเรามีสติสบายแล้ว
ใช่ใช่5คนนั้นกาว
นี่ Underground 3
ทุกคนล้วนเล่นเหมือนกันหมด
Underground 4 Underground 4 Underground 3 Underground 3โอ้โห
เยี่ยหมุนตอนแรกครึ่งห้องซักหมุนเพิ่ม5 คน
ห้าคน นี่ไงโซน่าแยกกันแน่
ใจแอนลูเชียน
ที่สุดท้ายมันขายหมดเลยเหลือ3ตัว
จากแพ้มากๆแพ้แบบแพ้ไม่ไหวเก่งกว่าวะเฮ้ยแพนผมไปไหนวะ
Underground 3ตัวหมดละ เวล5ลง4ตัวเก่งจังวะตั้งไปไหนหมดอะ
เอ้ยเขามาเล่นหม่งอันนี้กันเปล่าแบบเวล5ใช่ป่ะโลหาซามิล่าไม่เจอกดออกแม่งเลย
ผมว่าน่าจะใช่
แบบ 2% ไม่เจอซามิล่าเฮีย 3-2 กดออกแม่งเลย
เดี๋ยว Underground สบายสบายเกมนี้
ลูเชียน2ดาวครับไปตังมา10 บาททำไมมันเด้งไม่เห็นก้อน10บาท
มันไม่เข้าตัวเลยอะมันเข้ามันเข้าตัวไปเลย
มัน warp แบบ <laughs> ฟลุปเข้ามาเลยผมลง defense 4ได้นี่หว่าเนี่ยลิงไดเว่นมาขายลีซินก็ไม่ปะหิมะชามเบนเรามารอดูคนกดยอมหลังโลไม่เจอก่อนไม่ผมรอดูคนกดยอมหลังออกเป็น2
3-2
3-2เดี๋ยวมันก็กดไปแล้วหรือพี่ต้องไปเปลี่ยนชื่อวะมันเห็นคำว่า CH แล้วแบบชื่อใน YouTube แน่เลย ไอเด็กว่าไง
<laughs>
ไอชื่อนี่มันเอาช่องลงคลิปแน่เลยแบบไปละแบบเห็น
มีส่วนมีส่วน <laughs> ผมว่ามีส่วน
NaKaMa CH ปุ๊บเฮ้ยมันหรือมันเป็น
ไอ้นี่มันอยากได้คลิปอะไรเงี้ย
หรือมันเป็น content creator วะไอสัตว์3ดาวเหรอกูไปไม่กดยอม
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้
ยี่เซตนี้น่าจะเป็นเซตที่ผมโดนกดอัดยอมเยอะที่สุดตั้งแต่เคยเล่น TFT มาสัตว์ช่วงแบบยังไม่ diamond อะช่วงโกช่วงแพทช่วงนั้นอะแบบได้ที่หนึ่งบ่อยๆนี่มันกดอัดเอ้ยเชี่ยดุกทองเนี่ยคนดูมันไปต่อยกันนะล่างซ้าย ฟับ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 แล้วก็วนมาต่อยล่างขวาบึ้มแล้วกลับไปยืนที่เดิมโคตรสุดจะเท่อันนี้ไม่ขึ้นปะผมอยากได้50 บาทอะถ้าเกิดขึ้นไปลงอะไรลงวัวก็ไม่ได้อะไรอ๋อผมขึ้นแล้วก็ลงลิงแพ้ชนะ
ไอ้สุดท้ายมันโลจริงจังมากเลยพี่
แพ้ขายวัวโลหาอะไรหาหน้ากาวหรอ
ซามิล่ามันอะ เจอเบลเวตตัวเดียว
ก็เหมือนที่พี่บอกอะถ้าห้ามันซามิลามันจะไปไหวไม่แต่มันโลเวลอะไรโลเวลห้านะ
แต่มันโลไม่เจอโลเวล5ไม่เจอ
<laughs> ก็ไปสุดเนี่ยจะไปยากแหละแล้วเราดู 3-2 อีกรอบ 3-2 ไม่เจอ4 บาทก็กดออกละนั่นไงไปแล้ว
<laughs> เขาไปไวมาก
เรื่องไปอย่างไว speedrun ไม่รู้ว่าเกมนี้กูมีดุกทองอ่ะ กดรอกูอยู่ทำตาเฮียแม่งกดยอมกูหมดเลย2 บาท 3 บาทอันเนี้ยผมเอา
โอ้
silver ได้ปะได้ตังค์อะ after combat gain one อันนั้นแหละเอาตังค์โอ้โหแล้ว silver 2 ดาวเลย แต่ว่าเราขาดจริงเราฟรี5ไม่ได้เนาะเราขาด TF คนเดียวต้องอย่างนี้วะ ผมว่าต้องอย่างนี้แล้วก็ขึ้นเวลเหมือนเดิมแทน อันนี้เอาอะไรมา
เอา Y มา Y ซับ
พี่ได้ econ ละ
เอาเลือดโง่ๆเลยพี่เอาอะไรมาพี่
silver econ
ซิลเวอร์แบร์เหรอ
ตาละบาท2 บาท
ผมจะเวล7แล้วพี่
ถ้าพอกเจอไอ้เนี่ยผมจะเล่นง่าย TF อะ 5% เนี่ยเรา win streak กันอยู่2 คนนะ
ธรรมดาเกมนี้ไม่ได้ง่ายๆ
ก็แม่งเล่น Underground กันไหนสัตว์
<laughs>
5 คน Underground แล้วไปละ1 โอ้โห4 บาท
พี่ได้อะไร
ได้วอลวิกกับจิน
ได้เหมือนพี่ตายที่แล้วเลย
ฮะ
ผมได้เหมือนพี่ตายที่แล้วเลย
ไอ้สัสแล้วกูมีลูกทอง 2 อันนึกว่าไง
แบบเป็นสองตัวเนี่ย <laughs> เออพี่เจอตัวเดียวพี่ก็ดุ๊บไปเลย
รอเฮียครับ
แต่ผมมีเบลสองตัวนี่พี่
เมื่อกี้เดี๋ยวแค่ผมมัวแต่คุยนะผมต้องขึ้นเวลเอาเลเวลลงเล่น Defender 4เมื่อกี้ประตูอะไรคนดู เมืองอะไร ประตูเมื่อกี้นับว่าระเบิดเหมือนกันนะถ้าเกิดเป็นในแรงจริงๆแม่งได้ตัว4 บาทกับดุกทองอันหนึ่งอะ
แต่ตัวทำก็ระเบิดเลยอะ
เหมือนเกมผมเมื่อกี้เบลเวต2 ตัวก็ ดุก
ไอพี่ผมก็ได้สองตัวเบลเวต
เชี่ยพี่แพ้ได้กาวไอ้สัส
ฮะ
อันนี้ใช่นากาวปะวะ
อันเดอร์กาวพี่อันเดอร์กาว
อันนากาวแอดมินมันสแลมของนะกูสู้ไง ซื้อซามิล่าลาติกให้นากาวดูเด็กเหี้ยยังไง โอ้มันเด็กเหี้ย
ใจจะขาดอะ
ก็แต่จริงๆผมต้องซื้อซามิล่านะเพราะว่า เราตั้งบอร์ดไอ้ดีมาชัวร์ช็อตนักกาวเหลือกี่คน1 2 3มีคนนักกาว6อะ4คน
ดัก สี่คนครับ คนเอาอันนั้นมาไงวะ สิบภูมิได้อันเดอร์กาวอะ เบลเวตผมสองดาวแล้ววะ ขอบคุณครับ
ซีโร่นะ
ใช่
ควาย ดวงมึงนี่ปัญญาอ่อนกว่ากูอีกนะ
ผมเวลเจ็ดแล้วพี่
กูก็เวล7เกมเมื่อกี้ แล้วกูมี2 ตัวกูนั่งฟรีโลรอเป็นชาติ ไม่เห็นจะมา แนวหน้าพี่เยอะมาก
ใครเนี่ยมีลูกทองสองอันเนี่ย
กูเนี่ยแหละ
อ๋ออันเดอร์กาวไม่อันเดอร์กาวอีกคนหนึ่ง
อะไรพี่มี2 อันเหมือนกัน
มาจากไหนเยอะแยะเนาะ
เมืองของแจ็ค เมืองแจ็คไอเคเทียนเหรอเมืองอะไรวะไม่รู้เมืองอีกเท่าเงี้ยเหรอ
แพนเดอร์กาว
โอ้โหงี้ถ้าเวล 7ถ้าเวล7พี่พ็อกเชื่อคนดูขอได้ปะ
ไม่มีสติผม
กอดอ่ะ 1% เกมระเบิดเลย
อะไรพี่ ได้อะไร
ไอ้เด็กจะกดยอมไปเน็ก
กากไอ้เหี้ยเกมกากเกมกาก ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย เหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอพี่เขามา
ตรงผมไปพี่ดูพี่ดิ โอ้
โดนไอ้เด็กโดนกู
ผมจะชนะยังไง
3-2กันด้วยกด2 ดาว
3-6อ่ะ
3-6โทษมันติ๊กลุมติ๊กพี่กันปะพี่ไม่ได้เปิดไอ้นั่นอะ
ผมนี่แหละติ๊ก
ติ๊กกูจะมีเหี้ยอะไร
โกงอ่ะ
เกมเมื่อกี้ขอไว้แล้วมันไม่ให้ไงเกมนี้มันให้ละ เหี้ยตึงๆเลย
วาจาศักดิ์สิทธิ์เหรอพี่
อะไรนะ
วาจาศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ตึงๆเลยอะครับน้องๆไม่รู้อะขึ้นเวลอย่างเดียวอะไม่รู้อะ เหี้ยตลกว่ะปูใส่หลุมเสก2 ตัวใส่ไม่ได้มันต้องแปลงสายโว้ยผมไม่เคยเห็นไอ้นี่หรอคลิปของอะไรนะ เอ้ยสีทองอะไรกันอ๋อกูแล้วกูได้ดุปอีกไอ้สัส
ผมกดยอมไหมนะพี่ได้อีกอะ
ไหนบอกจะอยู่กับกู
ไม่ไหวแล้วพี่โกงเกินตอนนี้
คุณดูผมใส่หมัดไปเลยป่ะเกียดรอของอะแต่มาแบบเลย เธอหน้าไป8ละไป8 4โลผมกำลังพูดอะไรวะ
มันมีคนติ๊กแล้วอ่ะ
อะไรนะ
มันมีคนติ๊กพี่อ่ะ <laughs> แบบเคียนี่โกงเกินสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ผมจะพูดอะไรวะ ไอ ของ บล็อกมันตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะ Prayer TFT Pray ที่แปลว่าสวดอะ <laughs> กูเนี่ยแหละ Prayer TFT
เจอไง
รู้จัก Prayer TFT ป่ะไอเด็ก
พี่เจอผม
เนี่ยคุณก็ชนะโหไปเวทของแบบนี้เอาเฮียอะไรไปแพ้สัตว์ ไอเทมเหลี่ยงติงตองอะไรไปเวทมึงอะ มันไม่รู้กูก็แปลละ
ผมว่าผมแปดนะละพี่
เนี่ยไหวนะมึงแปลเร็วได้กูใส่หลุมมา2ตัวหลุมอินฟินิก็บอกว่ามันแยกร่างไม่ได้มึงจะเล่นเกมเป็นไปนี่เฮีย สัตว์
สายตาเอ็นฟินีอ่ะ
ทูมเหรอทูมไม่ได้ตังค์อะ
เยี่ยผมเป็นเลเซอร์5แล้วอ่ะ
นี่ไงกูแยกร่างได้แล้วเอ้ยสัตว์เอ้ยของแม่งเต็มว่ะ ไอเน็กพี่มีได้ตายฟินิแต่ของมันเต็มอะ
รอประตูพี่ แล้วได้รีฟอร์ส
<laughs>
ผมเอาช็อตมาทำไมวะ
เอานี้ไปก่อน
ไม่เป็นไรรอก่อน
แล้วก็แยกเลเว่น <laughs> บุญมีแต่กำบัง <laughs> ไม่เป็นไรผมต้องการแค่กอดให้มันเสกของให้แค่นั้นแหละ เฮ้ยมีคนไปแปดแล้วกอดเหมือนพี่แล้วนะคนหนึ่ง ยาโซอะ
มันมีแค่ตัวเดียวพี่เวล7 2ดาวไปนะ
พอดีมีรูป2อันโทษที
ขอบ้างดิก่อนอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมันไม่ให้ตังค์แล้วป่ะไอสัตว์มันให้แต่ตัวละครว่ะ
ใช่พี่มันไม่ให้ตังค์แล้ว
ก็คือมันเปลี่ยนไปเลยนี่ว่ะ
เข้าตัวละครไปขายไง
เออ ได้ก่อนอีกตัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอเด็กติ๊กกูแน่ๆเลยเมื่อกี้ดูทรงละ
ไม่ติ๊กไม่ติ๊ก
ไอเด็กติ๊กผมแน่ๆ
นี่ไงพี่รีฟอร์ได้แล้ว
เอ้ยมีทั้งที่ขอดของมีทั้งไอ้นี่เลยอะมีหมดเลยอะ
เพื่อถอดของไหมล่ะ
รีฟอร์สไอ้นี่ไงรีฟอร์สอันนี้
อ๋อพี่
แล้วถอดอันนี้
ถอด เลเว่น ไปปูแยกล่างพี่ต้องมาแล้ว
<laughs> นี่กูแยกล่าง เอ้ยเชี่ยมันบั๊กอะไรของมันวะ
ไหนปู6ตัว
มาแล้ว double ปู ยี่เก่งจัด damage เยอะจัด แต่คืออีกฝ่ายหลบผมง่ายมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าผมต้องยืนริมไม่สักโคตรเหี้ยเลย ความเหี้ยคือผมต้องยืนมุมอะ จะเวลกาวจะเวลกาวจะเวลกาว
เฮ้ยผมแพ้ด้วยกาวว้าย
แล้วมีโหลดได ไอ้โหลดไดต้องใส่ไข่ใส่เออร์กอดก็ไม่คุ้มไปดิต้องไปใส่เทรดป่ะ
ใส่เทรดน่าจะคุ้มสุด
ใส่ฟิดเดิลเงียบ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 
คนมันจะตายหมดแล้วพี่
ก็มันเล่น Underground กันนะไอสัตว์ ไม่แปลกป่ะจะแตกกันหมดแล้วนะ
ปกติ
Underground อะสี่ปูไปเลยครับไม่ต้องย้ายสี่ปูคืออะไร
ก็ลงปูอีกตัวหนึ่ง
เพื่อ
แบบหลบไงก็ไม่พ้นอะพี่
<laughs> หลบวันนี้มันหน้าก็หลบไม่พ้นหรอกพี่โดนผมแน่พี่หลบผมไม่พ้นหรอก
อ่ะพี่ลงหาต่อเลยไม่พี่ไปยังไม่เก้านี่หว่า
กำลังจะแตกกำลังจะไปไอ้กำลังจะก้าวโลหวยเลยไม่ว่าผมขึ้น 9เลยดีกว่า
ลืม
ขึ้น9แล้วก็ลงซินด้าได้ซากาเดียน
นี่ก็ขึ้นเก้าเร็วเกินเออทำไมผมไม่ถอดของวะลืมเลย
มาแล้วเอาไอ้นี่อยู่ฝั่งเดียวกับผมเอ้ยคนนี้เวลอะไรอ่ะซินด้า2ดาวแล้วอะ อู้สมบัติเต็มเลยปรึม ได้แต่ไอเทม คนนี้มันอยู่ฝั่งเดียวกับที่เราแยกล่าง เฮ้ยซินด้าอีกตัวของครับ เฮ้ยซินด้าอีกตัวซินด้ากู2ดาวแล้ว <laughs>
ไม่
ตัวสมบัติมาสุ่มมาแบบเยอะจัดอะ
คืนโดนปะเนี่ย
โดนไม่ได้โอ้ย เอ้ยซินด้า2ตัวเอ้ย2ดาว ผมเล่นฝี3ป่ะ1 2 3ลงนี่ ลงนี่
เวล8เร็วหน้า2ดาวดินด้า2ดาวแชมป์ลูกมี2อันด้วยเก่งเกิน
เหมือนกูนะกูก็เก่งเหมือนกัน
พี่อันนี้ยังไม่ให้ลูกทองเลยนะ
คืออะไรยังไม่ใช้อีกเหรอ
ลูกทองเหลือ2อันอ่ะเออ
<laughs> มีกี่ดุ๊บอ่ะ
2อันยังไม่ใช้เลย
What the fuck เฮ้ยอีสัตว์เลิกได้ตัว2 บาทดิไอ้เหี้ย เออผม Defender Star Guardian ใส่อะไรดีวะคนดูผมอยากได้ Arc Ang อะ
เฮ้ยไอ้มดูเลยอักแองเออก่อน
เออรอ Arc Ang อยู่เนี่ย ต้องได้อะไรน้ำตาใช่ไหม ไหนของวะเออไม่ได้วะ
We're looking at a 100% chance of carnage.
จะน่าได้อะไรวะอ๋อได้โล่ขาว จูเก่าแล้วกัน จูกาเล่แล้วกัน เฟเนกเอะ โหลดได้ไข่วะ ไอ้ว่าพี่ต้องโหลดได้ไข่ นี่ไงฟิเดนมาแล้วโหลดได้ฟิเดน
เล่นเลยพี่ต่อ
แป้งได้ฟิเดน2ดาว นี่ไงดิวหน้าเจอ เฮ้ยเหลียวหน้าเรา2 ดาว
ไอ้เหี้ยใครมีแท็ก3อันเนี่ยคุณโกงจังคะ โอ้โห เซฟเฟอร์2อันด้วยน้อง
เอาผมไม่ติดอินฟินี่นี่หว่า สัตว์เลย
โอ้โห ดูไงเนี่ย
ผมไปโยนเชนออกเฉยเลยอ๋อเดี๋ยวลงไอ้เลียวเดี๋ยวลงไอ้เลียวเดี๋ยวลงไอ้เลียว ไดโจบุไดโจบุลงไอ้เลียวได้อินฟิเหมือนเดิม แต่ยังอยู่ยังอยู่ แท็กยันนะ
3อัน
<laughs> ที่เราเล่น Fortune Favor กันอยู่ปะเนี่ย
มันไม่ใช้ดูไป2อันเลย
ต่อให้
ตายไปแล้ว
Get paid and get out.
เออขอบคุณครับ
ไปไอเลียว2 ดาว
ไอ้เหี้ยหมา3ดาวโอ้ แต่ละอย่าง
ตัวอะไร3 ดาวนะอ๋อเร็ว
สู้ไงอะน้อง
ไปอยู่ไปอยู่เด็กเปิดประตูแล้ว
ไอพี่แพ้ double up ผมแพ้แล้ว
<laughs>
มีแต่คนโกโก้เกมนี้
เอ้ยไม่มีปูไหวเน็ก
มันไม่มีสักทีมันไม่มีสักทีหรอกพี่ผมว่าไม่น่าเอาเข้าหรอก
อะไรนะ
ผมว่าไม่น่าเอาเข้านี่หรอก แย่งกันตายเลย
<laughs> ให้ไปหาเองเหรอ
เฮ้ยแต่มันมีนี่หว่าตอนนั้นด่าน6ก็มีตอนนั้นนะเกมเมื่อกี้
ใช่ไงไอเน็กเวลอะไรนะ
ยากอยู่แต่มันจะมีเวล9
9แล้วนี่หว่า9 กันหมดแล้วปะ
9หมดละ
เหลือ8 คนเดียว
ยังเหลือ 2เหลือ8 2 คน
8 2 คน นี่ผมไม่มีตังค์อ่ะช่วยด้วยเน็ก
ผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วพี่
ซินได้อีก2เหรออันนี้เทคกับอันนี้ไอ้นูนูไม่ได้อะไรปะ นูเนี่ยไม่ได้เลยเลย มันผมจะต้องซื้อซินด้านะซินด้าผม6 ตัว
หมอดผม7ตัว
ไอพี่จะไม่แย่งหมอน ขายทิ้งให้ด้วยเลย
<laughs>
ก็กอดกูมีไอ้ที่ได้จากตัวนั้นมาตัวหนึ่งก็ไม่ได้เลย สมบัติอะ ที่เจอวอลบิก3อะเอาอะไรไปไหวอะไอ้คิดเดิล
ไอ้ที่นี่โอกอด2ดาวเหรอโอ้โห แพ้อีกแล้ว
ไอ้กูไหวไอ้ที่นี่ไงอะไอ้สัตว์วอลบิก3อะ
จบเกม
ใช่เหรอไอ้เน่ ควายแล้วโทษกูไอ้เหี้ยแล้วเจอกูก่อนเลยไม่เป็นไรเจอพี่ก่อนดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ผมขายปูทิ้งผมขายปูทิ้งด้วย
จบเกม พี่เขาประกาศจบเกมวะ
ให้ เดี๋ยวรีฟอร์สไอ้นี่
พี่ขาดซินด้า3อ่ะ
แล้วผมได้ตาเอ็ดมาทำไมวะไอ้หมอนไม่ติดเอ็ดที่ผมลงซามิล่า
ก็เก่งอยู่ดีป่ะ
ก็จริง
ต่อให้ไม่ติดมึงก็แคสเดียวไปป่ะ มาแล้วมันกำลังมาหากรรมตึกใส่เรา ว้า โบมบามโบมบาม
โคตรแรง
เหี้ยโคตรแรงไอ้สัสไอ้นี่ไปฆ่าคนอื่นแล้วก็ win streak เอ้ยแล้วก็ trade win
จัดไปพี่
เอาเออกอดมาตีกับ ชื่ออะไรนะชื่อที่อะไรนะมอเตอร์ไซค์เอ้ยขายซินด้าด้วยควายซินด้ากูใกล้
ผมขาย
ซินด้าขาด3เอง
ได้ขายได้บอร์ดด้วย
อยากรู้เอ้ยซินด้ากับหมอดว่าซินด้าแพ้ปะเอ้ยแต่ซินด้ามันปรับมาใหม่นี่หว่าต่อให้ไม่มีเบนข้างหลังมันก็โยนได้อ้าวพี่ยังเจอหมอดอยู่เลย
เจอก่อนสองตัว
พี่ยังเจอหมอดอยู่เลยหมอดตัวสุดท้ายอยู่ที่กูอะ
<laughs> ผมเจอก่อนสองตัวแต่ผมไม่ซื้อแล้วกัน
เจ็ดละเจ็ดละซินด้าพี่เจ็ดละ กอด4ตัว
ไม่เจอเพิ่มไหมเหรอ
ผมเล่นเยอะกอดอ่ะ ผมว่าซินด้ามีภาพสุดเลยกอดไม่มีภาพเลยกอดนี่ห่างไกล จบเกมตามน้องเน็กหน่อยดิ ไอ้ชี้เน็กตัวเดียวว่ะ
ไม่เจอเหรอ พี่ก็เจอ
ผมมาเจอ3แท็กอะไอ้สัตว์การเลน3สู้ไงนี่
อะ เดี๋ยวนะผมใส่ผมแปะเอ็ดเรียวหน้าทำไมไม่ติดเอ็ดวะ
มันเกินเปล่า
สี่ตัวพี่
เอ้าไม่รู้ไง
มันขึ้นแค่ของแค่สามตัว เดี๋ยวเกม
ไอ้การเลนมันไปล้วงฝั่งโน้นอะ เดี๋ยวขอรอดโอ้โหตังค์ก็เยอะเลยเอ้ามันก็ให้ตังค์เหมือนกันนี่หว่ามันแรนดอมไปเน็กเงี้ เนี่ยพี่ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ฆ่ามัน <laughs> ฆ่าเฮียแท็ก 3
เนี่ย เรียวหน้าผมไม่ติดเอ็ดอ่ะ
ไหนอะ
มีคนหนึ่งมันอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงมีคนซื้อซิน
มันขาย
แม่งมีคนซื้อซินด้าดักพี่ตัวหนึ่งไอคนเมื่อกี้แหละ
พี่มันขายหมดบอร์ดแล้วพี่มันขายหมดบอร์ดแล้วหาอะไรอ่ะ
หาอะไรอะ
เออหาอะไรอ่ะ
จันน่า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 มันหาจันน่าโอ้มีแค่มึงมีแค่มึงมีแค่ตัวหนึ่งมันก็หาไม่เจอแล้ว
ไม่ทันแล้วน้องไม่ทันแล้ว ผมมีสองตัว
เรียบร้อยโดนหมอดมอเตอร์ไซค์3ดาว ตึกถล่ม บุ้ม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  ตูมเนี่ย Prayer TFT ยังแพ้คนดวงดีแบบมึงเลยไอ้โง่ ได้คลิปละ Prayer TFT ตลกด้วยใครมันพิมพ์ติ๊งตองอะไรหมดบอร์ดหมดบอร์ดเฮียอะไรวะ สมองน้อยเหรอฝ่ายเขาซื้อดักหมดบอร์ดก็หาไม่เจออยู่ดีอะแต่ไม่เจอแต่ตัวเองจะได้
นายเล่นซินด้าไง
ไม่มันเอคนนั้นซื้อไอ้3แท็กอะ
เออนั่นแหละมันมีซินด้า
เอตัวเดียวไอ้สัสแสดงว่าตอนสุดท้ายอ่ะผมอาจจะได้ตัว5บาทมาแต่ว่าหมดพูแม่งก็เลยได้ตัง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  คืนพี่มีแต่ตังไงเนี่ย
ตังล้วนๆ
The pressure gets heightened when I hit rewinding, but now I'm enlightened.